สวัสดีครับ จ่าบอยคนเมืองพากินพาเที่ยว วันนี้เราจะมาทำเมนู เมี่ยงไก่นึ่งนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับก็จะมี ขาไก่ มีผักกาดขาว มีใบโหระพา มีต้นหอมผักชีนะครับ มีมะนาว แล้วก็มี อ่าอะไรนะ
มีขาว
มีขาว
มีพริก
มีพริก มีพริกอันนี้พริกสดนะครับ
ค่ะ พริกสด
พริกสดพริกเขียวพริกแดงแล้วก็มี
ถั่วตัด
นี่คือ
ถั่วตัดค่ะ
ถั่วตัดถั่วแผ่นนะครับ
เป็นพระเอกหลักเลยถั่วตัด
เป็นเพศหลักของเราเลยครับ
นะน้ำจิ้มจะอร่อยไหมอร่อยนี้
น้ำจิ้ม
ขึ้นอยู่กับถั่วตัดด้วย
ใช่
นะคะ
เดี๋ยวเราติดตามครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ตั้ง หม้อกระทะเลยนะครับเดี๋ยวเอาไก่มา นึ่งนะครับ ตั้งหม้อนึ่งลงไปนะครับแล้วก็ เอาไก่ใส่ลงไปเลยครับ ไก่สองขา ซื้อมาจากตลาดเลยนะครับสดๆเลยนะครับเนี่ย ปิดฝาครับรอไก่สุกครับ หลังจากนั้นเราก็มาติดตามกันต่อไปครับ ต่อไปเราก็มาแช่หมี่รอนะครับ ก็แล้วแต่จะกินมากกินน้อยนะครับก็ตามสะดวกเลยครับ ต่อมาเราก็ต้องมาเตรียมผักนะครับ หั่นผัก
ผักที่จะกินวันนี้ก็จะมี เป็นผักกาดนะคะ เราจะเน้นเป็นผักกาดนะคะ แล้วก็มีโหระพา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมไว้แล้วเราก็เอาไปล้างนะคะ
อันนี้เราเอาไปล้างก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดค่ะ
เรามาเปิดดูไก่ของเรานะครับ ว้าว เดี๋ยวเรานึ่งไปสักพักหนึ่งครับอีกสัก ยี่สิบนาที มันจะได้สุกๆนิ่มๆหน่อยนะครับ อ่าจากนี้เราก็มาเด็ดพริก ทำน้ำจิ้มกันนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆหน่อยเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆหน่อยครับ น้ำพริกเมี่ยงของเรานะครับก็จะมีพริกสด มีกระเทียม มีถั่วตัด มีมะนาวนะครับ แล้วก็ มีน้ำตาล น้ำปลาผงชูรส แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เราก็จะมาตำน้ำจิ้มกันนะครับ ครับเราก็จะมาตำน้ำจิ้มเลยนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ก็ รากผักชีนะครับ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ แล้วก็โขลกนะครับ โขลกไม่ต้อง ให้ละเอียดมากนะครับ โขลกพอหยาบๆพอประมาณพอ พอพริกละเอียดแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือลงไป แล้วก็ตามด้วยถั่ว ใส่สองซองมาเลยครับ แล้วก็ตำ แล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับชอบหวานชอบเผ็ด ตามด้วยผงนัว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวใช้สัก กี่ลูกนะสองลูกเนาะ
ค่ะ สองลูกก่อนถ้าไม่พอก็เพิ่มได้
รสชาติมันก็จะออกประมาณ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
มัน มันสามรสเลยนะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
ใช่ไหมเผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ไหม ทำกินง่ายๆครับสูตรนี้ รับรองว่าอร่อยครับ เคยลองทำแบบว่าเอาไปปั่นแล้วครับมันไม่มันไม่แซ่บอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามรอชมครับตอนตำเสร็จครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตักใส่จานเลยครับ
สีแบบ หืม
สีน่ากินมาก
อร่อยมากค่ะ ชิมแล้วเมื่อกี้
สูตรนี้อร่อยนะครับ ลองไปทำ ทำตามได้นะครับ
ขูดให้หมด หมดยัง โอเค หมดยังคะ เอาอีก เอาอีกให้หมดเลย เสียดาย โอเค จากนั้นก็ โรยด้วย
ผักชี
ผักชีค่ะ ชุบ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็รอไก่สุกแล้วเราก็ ลวกหมี่ขาวต่อค่ะ
ครับผม เมี่ยงไก่นึ่งของเราตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ของเรา โอ้น่ากินมาก น้ำจิ้มสุดยอดน้ำจิ้มรสเด็ดครับ ผัก วุ้นเส้น ผักกาดขาว เดี๋ยวเราไปกินพร้อมกันครับเดี๋ยวเราติดตามครับ